อ่าสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันทำงานนะครับ ผมช่องไม่มีตังค์ ไม่มีคนติดตามนะครับ ทำงาน ปกตินะครับ ช่วงโควิดนะครับ อ่าอันนี้ผม ขอ พูดถึงการแพทย์ ของไทยเรานะครับ และขอชื่นชมกับการแพทย์ของไทยเรา เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมประสบมากับตัวเอง ผมมีชีวิตรอดได้มาแต่ทุกวันเนี้ย ผมมีเกิดอุบัติเหตุหลาย ๆ อย่าง ในชีวิตนะครับ ทั้งผ่าตัดใหญ่เอ่ยรอดไม่รอดเอ่ย ก็ได้ หมอไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เก่งครับ อันนี้เก่งอะไรเก่งแบบระดับ ระดับจริงๆครับ ระดับโลกเลยผมชื่นชม เพราะการแพทย์ไทยเรานี่ ก้าวหน้ามากและมีหมอเก่งๆ เยอะมาก ขนาดดูในช่วงโควิดนะครับ ประเทศไทยเรา ติดอันดับต้นๆนะครับ ติดอันดับต้นๆ เรื่องโควิดไม่ได้ไม่มีไม่ใช่พูด ไม่ใช่มียอดผู้ติดเชื้อเยอะนะครับ คือ เซฟคนไทยได้เยอะมากที่สุดครับ และสูญเสียน้อยที่สุดครับ อันนี้ผมก็เป็น พ่อบ้าน อยู่ที่ศูนย์ปอร์เช่นะครับ วันทำงานตามวันปกติ <laughs> ดูรถเริ่มเยอะแล้วครับ ศูนย์ปอร์เช่ครับ
ครับ คุยโทรศัพท์ต้อง แหม คุยกับเมีย
พี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง
เมีย ใครอ่ะ
ไม่ใช่ เมียเมอที่ไหน
เอาคุยกับใครบอส
อัดคลิปอัดคลิป
อัดคลิป
อี
อัดทำไมวะ
อ้าว
เฮ้ย อ๋อ
วันทำงานวันทำงานช่วงโควิด ก็อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น พี่ ที่ทำงานนะครับ พี่หนึ่งพี่หนึ่ง นี่ครับมีเฟอร์รารี่ด้วย ถ้าใครสนใจเข้ามาดูได้นะครับ ที่นายวันวันแอสซิสเตนครับถนนพระรามเก้า มีปอร์เช่ครับมี ปอร์เช่ทาก้าปอร์เช่คลาสสิก ปอร์เช่ไทยแลนด์นะครับ ครับเชิญเข้ามาดูได้ครับ นี่ครับ ดูเป็นตัวอย่างก่อนเลยครับแล้วก็มีมินิด้วยนะครับตอนนี้ เฟอร์รารี่ ดู ยังสวยอ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับ